สวัสดีครับ ผมอาจารย์ KohSermchok นะครับ หมอดูศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณนะครับ มีลูกดวงหลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามอยากรู้ว่าตัวหนูเนี่ยหรือตัวผมเนี่ยสามารถที่จะเป็นหมอดูได้หรือไม่ ผมอยากจะบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าทุกคนสามารถเป็นหมอดูได้ ถ้ามีความตั้งใจแล้วก็มีความแน่วแน่ แล้วก็มีการศึกษา การเรียนที่จะเป็นหมอดูในศาสตร์นั้นๆนะครับ ศาสตร์ไหนก็ได้ครับที่ถูกจริตกับเรานะครับ ทุกคนสามารถเป็นได้ แต่อย่างหนึ่งจะดูแม่นหรือไม่แม่น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับศีลของแต่ละท่านนะครับ ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละท่านนะครับ ถ้าสนใจที่จะเป็นหมอดูก็ลองศึกษา ซื้อหนังสือมาอ่าน ลองศึกษาลองหัดดูดวงดู แต่ว่าอาจารย์อยากจะแนะนำนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนก็ตามนะครับ การดูดวงให้กับคนอื่น หรือดูดวงให้กับตัวเอง หรือให้กับใครก็ตามนะครับ ควรจะ พึ่งพาบารมีครูบาอาจารย์ ควรจะมีครูบาอาจารย์นะครับ เพราะว่าการดูดวงเนี่ยมันเหมือนเป็นการเปิดกรรมของคนอื่นเขานะครับ ควรจะปรึกษาหรือว่าหาครูบาอาจารย์ให้ได้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนก็ตามไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะครับ ลองศึกษาหาข้อมูลดู นะครับ ตอบคำถามว่า ทุกคนสามารถเป็นหมอดูได้ไหม เป็นได้นะครับ แต่ความแม่นยำเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับบุญบารมีและวาสนา การทำบุญหมั่นทำหรือว่าศีลที่บริสุทธิ์ของแต่ละคนซึ่งไม่เท่ากันนะครับ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ ไว้คราวหน้าจะมีสิ่งดีๆจะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับ สวัสดีครับ ยังไงฝากติดตามช่องทางของอาจารย์ KohSermchok ได้ทุกช่องทางนะครับ หรือว่าตามสัญลักษณ์ข้างล่างนะครับผมครับ สวัสดีครับ